บาร์เซโลนาปี 1992 เป็นปีที่มีโอลิมปิกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 4 ปี ผมได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยให้ไปแข่งขันการวิ่ง 100 เมตรชาย นี่ถือว่าเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผม วันนี้ผมจะทำหน้าที่ของผม หน้าที่ที่ทุกคนต้องภูมิใจ พ่อแม่ พี่น้อง และเหนืออื่นใดที่สุด ตัวของผมเอง นี่เป็นโอกาสเดียว ที่จะสร้างชื่อเสียง จากตระกูลจนๆ ให้กลายเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดแต่เหมือนกับฟ้ากลั่นแกล้ง ในวันที่แข่งขันนั้น เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใจที่สุด โรคร้าย ซึ่งไม่มีทางรักษาหาย สิ่งเดียวที่เป็นภัยต่อมนุษยชาติ สิ่งนั้นได้เกิดขึ้นกับผม ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับผม มะเร็งที่ข้อเข่า มันทำให้ผมไม่สามารถวิ่งอีกได้ตลอดชีวิต หมดสิ้นฝันการเป็นนักกีฬา หมดสิ้นทุกอย่าง แต่ว่าชีวิตคนเรานั้นก็ต้องเดินต่อไป วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของผม วันที่คนคนหนึ่งจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นพ่อ ผมมีลูกชาย ผม ขอพรกับ
ชีวิตคุณ คุณอาจจะหยุดวิ่งได้ แต่คนอย่างผม เกิดมาไม่เคยหยุดวิ่ง ไม่รู้ว่าฟ้าเล่นตลกอะไรกับผม แต่ว่าเกิดมาก็วิ่งมาแต่เกิดเลย แต่ก่อนพ่อบอกว่าคลานไม่หยุด กลายเป็นเดิน แล้วก็มาวิ่ง หยุดไม่ได้ จะกินข้าวกับเพื่อน ก็หยุดไม่ได้ ชีวิตผมก็เป็นอย่างเงี้ย จะไปไหนก็วิ่ง ไม่รู้ว่าฟ้าลิขิตอะไรมา วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าต้องไปหยุดที่ตรงไหน ไม่มีจุดหมาย ทุกวันผมก็ยังออกไปวิ่งเพื่อหาคำตอบว่าผมวิ่งไปเพื่ออะไร บนถนนหนทางนั้น ก็ยังมีเรื่องราวมากมาย มีผู้คน จำไม่ได้
มีผู้คนอะไรข้ามถนน
ต่อให้ทุกคนหยุดวิ่งเพื่อรอข้ามถนน ผมก็ยังต้องวิ่งอยู่ เพราะมันหยุดไม่ได้จริงๆ ทุกคนหยุด ผมก็ยังวิ่งต่อไปเรื่อยๆ วิ่งมาอย่างนี้ 19 ปีแล้ว อ่ะลืมบอกไป ผมชื่อเอ หยอกไป ผมอ่ะก็วิ่งทางเดิมๆทุกวันแหละ วิ่งซ้ำไปซ้ำมาวันแล้ววันเล่า แต่คุณรู้ไหม ในบางวันอ่ะ ผมก็มีแฟนคลับด้วยนะ แต่วันนี้ผมลองวิ่งทางอื่นดูบ้าง เผื่อเจออะไรดี
เธอคือความฝัน
ๆว้าว เธอเป็นใครนะ
ในใจ
ทางใหม่ก็เจออะไรใหม่ๆนะ
ฉัน เพียงความฝัน
มันช่างเป็นอะไรที่
ที่แสนไกล
น่ากลับมาอีกเหลือเกิน
ดังคว้าดาว บนฟ้าไกล ไม่มั่นใจ จะคว้า
เอาละ วันนี้
เปรียบดัง
ผมจะลองทักเธอดู
ดอกไม้
อ่ะ เธออยู่ที่เดิม
ความหวัง มีความฝัน
หยุดวิ่งไม่ได้อ่ะ
ที่กว้างใหญ่ หากแม้นเธอ เพียงเข้า
อ่ะวันนี้ผมมีแผนละ
ใจ ฉันมั่นใจ
คอยดูดีๆแล้วกัน ว่าคืออะไร
สักวัน จะลองไขว่คว้าหาคำตอบ ฝันคงจริงสักครั้ง
เธอมาที่เดิม แล้วก็
จะมีความรักให้เธออย่างหาใครมาเปรียบเหมือน
เธอจะวิ่งตามมาไหมเนี่ย เฮ้ย มาเร็วจัง เมื่อกี้ไม่เป็น โอ้โห ด่าเป็นไฟแลบเลย รู้สึกผิดไป10ชาติ อืม ดีนะเธอเข้าใจ อ่ะมันเป็นไปตามแผน มันช่างเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีของเราเหลือเกิน
จะลองไขว่คว้าหาคำตอบฝันคงจริงสักครั้ง จะมีความรักให้เธออย่างหาใครมาเปรียบเหมือน แม้เธอมีเธออยู่ มีเพียงเราสองรักกันอยู่ข้างเคียงกันเสมอ ในใจลืมเพลอละเมอถึงฝันยังคอยหลอกหลอน หายใจมีแต่เธอ ไม่มีอยู่
อ่ะ ผมมีความสุขเหลือเกิน อยากให้เป็นแบบนี้ไปทุกวันจริงๆเลย สุดท้ายผมก็กลับมาวิ่งคนเดียวอีกครั้ง ฟ้าคงลิขิตให้ไม่มีใครวิ่งตามผมได้ เพราะผมคงไม่อาจ จะวิ่งเคียงคู่ใครอีก ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ จะวิ่งให้มันรอบโลกไปเลย
เจ้าแว่น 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 เจ้าแว่นข้าอยู่บนนี้ เจ้าแว่น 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 เจ้าคงจะสงสัยละสิว่าทำไมชีวิตเจ้าถึงเป็นอย่างนี้ไม่สามารถหยุดวิ่งได้นั่นเป็นเพราะคำสาปของข้า แต่หลังจากนี้ไปหลังจากที่เจ้าประสบความเสียใจครั้งยิ่งใหญ่นี้คำสาปของเจ้า ได้เวลาคลายลง เจ้าจงกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนปุถุชนทั่วไปเถิด เจ้าแว่นเจ้าอ้วนน่าสมเพช <laughs>
ฮะ อะไรกันอะ นี่ เราหยุดวิ่งได้แล้วเหรอ หรือว่านี่คือความฝัน ไม่เราหยุดวิ่งได้แล้ว ใช่ หยุดวิ่งได้แล้ว อ้อ ในที่สุด มันก็ถึงเวลาที่เราจะหยุดวิ่งได้สักที มันคงเป็นโชคชะตาจริงๆสินะที่ผ่านมา ตลอดเส้นทางมานี้ ผมถึงจุดหมายแล้ว จุดหมายของผม คือการได้ ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดานี่เอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณเอ๋นักวิ่งระดับโลกนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอ๋
สวัสดีครับ
คุณเอ๋เริ่มวิ่งมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะ
ก็จำความได้ก็จะเริ่มคลานก่อนนะฮะก็
ค่ะ แล้ว ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้พ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าพ่อผิดหวังจากการแบบคว้าแชมป์โอลิมปิกไม่ได้นะครับก็เลยแบบไปบนไว้ว่าอยากให้ผมเป็นนักวิ่งก็เลยแบบ กลายเป็นวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งตั้งแต่เกิดเลยครับ
อ๋อค่ะ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเอ๋ได้เขียนหนังสือเล่มนี้คะ
ก็มันวิ่งมาเยอะแล้วแบบเส้นทางแบบวิ่งไม่หยุดเลยใช่ไหมก็เลยแบบ เจออะไรมากมาย ระหว่างวิ่งก็แบบมีอุปสรรคมีเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีอะครับ ก็เลยแบบอยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้
อื ม ค่ะ แล้วระหว่างที่คุณวิ่งคุณพบเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างคะ
ตอนแรกๆจะแบบ นอนไม่ได้วิ่งอยู่เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้ไม่มีเพื่อนนะฮะ
ค่ะ อืมหนังสือเล่มที่คุณได้เขียนวางขายที่ไหนบ้างคะ
ก็ตามแผงหนังสือทั่วไปนะครับพวก C1 B2S พวกนี้ครับ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็ได้มาอยู่กับคุณเอ๋นักวิ่งระดับโลกนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอ๋ ดิฉันอยากจะถามว่าคุณเอ๋ สวัสดีค่ะคุณเอ๋ ค่ะดิฉัน
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอก แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง ที่ฉันนั้นล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน
สอง หนึ่ง หัน ชมพูแม่งหันเวอร์
แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน